สวัสดีครับ พบกับคลิปเปอร์คุงทีวี วันนี้เราจะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วจากคืนแรก วันนี้มาเล่นกันคืนที่สอง แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะโดนจับปั้มอีกครับ บับ Night 2 คืนที่หนึ่ง เดล
Hello? Hello?
ฮัลโหล
See, I told
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
problem. You're a natural.
บนที่อะไรของมึง ฮัลโหล ฮัลโหล
Sure you've noticed the
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
models
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
in the back.
ฮัลโหล ฮัลโหล
Those are from the previous location, and we just use them for parts now.
อะไรสิ
To repair them, they even started retrofitting them with some of the newer technology. They were just so ugly, you know? The smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
เออ กูรู้ กู รู้ เออ รู้ รู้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 
I love those old characters. You ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey, listen.
ฟ็อกซี่
That one was always a bit twitchy.
อะไรนะ ฟ็อกซี่
I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason
ฟ็อกซี่จะมาหรือ
night and you see him standing at the far end of the hall, just
อะไรไฟเดอะโฮม
from time to time, those older models
นายจะปาระเบิดเหรอ
with bright light. It was called a system restart or something. Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might leak. It might hold him in place for a few seconds.
ติง
That glitch might have carried over to the newer models too. One more thing.
ฮัลโหล อะ
Get the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing.
what
It's always thinking, and it can go anywhere.
อย่าบอกนะ
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
เพิ่งตีหนึ่งเองนะ มา หลอกผมขนาดนี้เลยเหรอครับ
Anyway, I won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
โอ้โห เสียงวังเวงมาแล้วครับ รีเพลงก่อนนะครับ ผมได้ยินเหมือน ไอเด็กเป็ด คมชัดเลย โอ้โห มาเล่นเป็นแบบเพิ่งตีสองเล่นผมจัดเต็มขนาดนี้ โอ้โห พี่ รักผมกันไปเปล่า นะครับ อย่าบอกนะ รีเพลง What the hell อะไรอีก โอ้มึงจะมาอะไรนักหนา เนี่ย ตีสามแล้วตีสามผมเป็นตีสามที่ผมจะตายบ่อย รอด เหมือนรุ่นที่สีแห้งไงไม่รู้นะครับ โอเค เราต้องรีเพลงไปเรื่อยๆ โอ้โห ฮัลโหลยานานิกะ อะไรฟ็อกซี่ สภาพ motherfucker ไม่มีอะ ไอเด็กเป็ดโอ้โหเต็มหน้าจอเลย ไปดูหนัง 4DX มาจากไหนน้อง ผมนี่ต้องแอบซุ่มเลย ไปแล้วเว้ย เนี่ยไฟฉายเปิดไม่ติด ตีสี่แล้วครับ โอ้โห มันมาเล่นแบบสภาพ motherfucker อย่าละในกล้าผม เฮ้ยค้าง ไฟดับอีก ไม่กรอด อย่านะ ต้องรีบรีเพลงอย่างด่วนเลยครับ เฮ้ย โอ้โหอะไรฟ็อกซี่ What the fuck say ดิ้ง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  Ah what the fuck say Look at me What the fuck มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้นี่ อะไรเหรอ มันเป็นเหี้ยอะไรมาเหี้ยอะไร น้องไปทำอะไรข้างบนน่ะ อะไรของมึงเนี่ย เอ้ามีรถสีม่วงมา รถใครวะ มารับลูกเหรอครับอ่ะปีสีม่วง อะไรนะพี่ครับทำไมน้องเขาเริ่มร้องไห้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  เขาเริ่มร้องไห้ ชิบหายแล้ว เอ้าน้องก็เป็นไรอ่ะ เอ้าแล้วรถ ตกกระจายขี้แตกเลย งั้นผมก็จบ Five Nights at Freddy's 2 เพียงเท่านี้กับการตกกระจายขั้นรุนแรงเลยครับเฮ้ย ครับบ๊ายบายครับ ขอให้คุณโชคดีกับวันนี้และอยู่ดีในวันหน้านะครับบายอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดอยากดูต่อคอมเมนต์เข้ามาเลยครับหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรเสือกเข้ามาเลยโอเคนะครับบาย New Game